สวัสดีครับ ชาวปีขาลครับ คลิปนี้นะครับพ่อหมอจะมาดูดวงนะครับของชาวปีขาล ดวงความรักนะครับ มีคนขอมาพ่อหมอจัดให้นะครับผม ดวงความรักของชาวปีขาลในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ โดยไพ่ของเดิมนะครับ ก่อนอื่นพ่อหมอจะให้พี่เงินมาช่วยกำกับไพ่นะครับ กุมารโลมะจิตังยมะกุมารโลมะจิตังยมะกุมารโลมะเอจิตังยมะ ขอให้คำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำที่สุดผิดพลาดให้น้อยที่สุด เพียงแม่นยำนะครับ มาดูกันครับ คำถามแรกนะครับ คนรักคุณคิดอย่างไรกับคุณ นะครับ ขอมาพ่อหมอก็จัดให้นะครับผม มาดูกันครับ การทำนายดวงนี้เป็นการเปิดไพ่3ใบนะครับ ดูกันแบบง่ายๆแบบเร็วๆนะครับผม ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจของคุณ คนรักของคุณนะครับ ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจของคนรักของคุณ ว่าคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณ นี่ครับ คนรักของชาวปีขาล อยากมีความสุขในทางด้านความรักนะครับ นี่ครับ ในหัวเขาคิดแต่เรื่องความรัก ไม่คิดเรื่องอื่นหรอกครับ เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้คิดเลยครับ นะครับ คิดยังไงกับคุณ นี่ครับ อยากมีความสุข อยากไปเที่ยว อยากเฉลิมฉลอง จัดงานเลี้ยงนะครับ นี่ครับ มีการเต้นรำ อยากทำให้ตัวเองมีความสุขนั่นเองครับผม คิดยังไงกับคุณ ก็คิดว่าอยากให้คุณให้ความรักกับเขา และทำให้เขามีความสุขนั่นเองครับ นี่ครับ แล้วคนคนนี้รักคุณมากๆ เป็นคนที่มีความยุติธรรมสูง รักใครรักจริง นี่ครับ จะรักคุณจนกว่าคุณจะไม่รักเขา เขาเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับ คนคนนั้นของคุณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ซื่อตรง นี่ครับ เป็นคนยุติธรรมสูงครับผม เป็นคนชอบตัดสินใจคน ตัดสินคนครับ เป็นคนแบบนี้ครับ คนคนนั้นของคุณ เป็นคนที่ชอบตัดสินคน ถ้าเขาคิดว่าไม่ดี เขาก็จะตัดสินใจว่าไม่ดี ไม่คบนะครับ แต่คนคนนี้ มีความยุติธรรมสูง รักคุณคนเดียว แน่นอนครับ แต่ถ้าเขาคิดว่าคุณไม่ดีนะครับ เขาจะเลิกกับคุณทันที นี่ครับ คนคนนี้ของคุณ รักคุณมาก อยากให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ดูจากรูปเลยครับ คอยดูแลครอบครัวลูกๆ ปกปักคุ้มครองอย่างดี ขาดตก พาตกตรงไหนเขารีบจัดการให้เรียบร้อยนะครับ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ดูครับ ดูจากรูปเลยครับ คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวมากนะครับ มาดูกันครับ จะเกิดเหตุการณ์ความรักอะไรขึ้น กับท่านนะครับ ชาวปีขาล นี่ครับ ใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจนะครับ ใบที่2จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับช่วงนี้คุณโดนอะไรมาเยอะ ทางด้านเรื่องความรักนะครับ เหตุการณ์ความรักของคุณต้องพักฟื้น นะครับหรือช่วงนี้น้อยอกน้อยใจอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่เอานะครับชาวปีขาลไม่น้อยใจเยอะ ปล่อยสบายๆช่วงนี้ต้องพักฟื้น ปล่อยสบายๆครับไม่ต้องคิดมาก คิดมากนอนไม่หลับ เจ็บปวดมาเยอะ มัวแต่น้อยใจไม่เอาครับผม อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับ ปล่อยสบายๆอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมากในช่วงนี้ในเรื่องความรัก นะครับแฟนชวนไปไหนก็ไม่อยากไปไม่อยากทำอะไรเลยนะครับอยากอยู่บ้านเฉยๆ นี่ครับ แต่สุดท้ายเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ยังไง ก็จะต้อง คุณและเขา เข้าไปในครอบครัวของแฟนคุณ นะครับคุณและเขาจะเข้าไปอยู่ในครอบครัวของแฟนคุณ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอาจจะย้ายบ้านเข้าไปอยู่ ย้ายบ้านเข้าไปอยู่ก็ได้นะครับหรือว่า จะเข้าไปเยี่ยมเยียน นี่ครับไปแจกเงินลูกหลาน เข้าไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของแฟนอยากเป็นส่วนหนึ่งของแฟน เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่านครับ มาดูครับ ท่านที่ยังโสดจะสมหวังหรือไม่ ขอมาพ่อหมอก็จัดให้นะครับผมท่านที่ยังโสดจะสมหวังหรือไม่ นี่ครับท่านที่ยังโสด เจ็บปวดมาเยอะอกหักมาเยอะครับผม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงจิตใจของคุณมันท้อแท้ท้อแท้ นะครับผม คิดมากนอนไม่หลับท้อแท้ท้อแท้เลย นะครับอกหักไปเยอะแทบจะไม่กล้าเข้าไปจีบใครอีกเลย นะครับ ปล่อยตัวเองเหงา เหงาหงอยอยู่คนเดียวอยู่กับบ้าน ท่านที่ยังโสดนะครับแทบจะไม่กล้าเข้าไปจีบใครเลย จีบใครมันก็กลัวจะแป๊ก กลัวจะอกหัก กลัวจะโดนเขาปฏิเสธ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะไม่กล้าเข้าไปจีบใครเลยเพราะคุณ โดนมาเยอะโดนปฏิเสธมาเยอะ นะครับท่านที่ยังโสด มันรู้สึกหงอยเหงา นะครับ แล้วคุณก็แบกภาระมาเยอะด้วย นะครับการเงินก็ไม่ค่อยดีเรื่องความรักก็ไม่ค่อยดีแบกภาระมาเยอะแต่ว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับจะเกิดเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น อยู่ดีๆคุณไม่กล้าเข้าไปจีบเลย แต่ว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องจีบ พ่อหมอใช้คำนี้นะครับพอไพ่ใบนี้ ถ้าบอกว่ามีลูกก็เป็นไปได้ครับจะได้ลูกชาย นะครับงงไหมครับ จากไม่มีใครเลย คนโสด อาจจะได้แต่งงานเลยนะครับ อาจจะได้แต่งงานแล้วมีลูกชายเพราะมีลูกเนี่ยครับถึงได้แต่งงาน ท่านที่ยังโสด โดนเจ็บปวดมาเยอะ แบกภาระก็เยอะไม่กล้าเข้าไปจีบใครไม่มีแฟนเลยช่วงนี้ อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเอาง่ายๆครับไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณยังงงงงงกงกง นะครับ เหตุการณ์ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ประมาณนี้ครับผมไม่รู้เป็นแฟนกันเมื่อไหร่เป็นเพื่อนกันแต่ไม่รู้เป็นแฟนกันเมื่อไหร่ นะครับจะพลาดท่าเสียที เสียความบริสุทธิ์ และจะมีลูก นะครับแม่นไม่แม่นคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแต่พ่อหมอเชื่อมากนะครับจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับท่าน ในเรื่องความรักของชาวปีขาล ท่านที่มีคู่แล้วความรัก ใช่คู่แท้หรือเปล่า มาดูครับ ขอมา พ่อหมอก็จัดให้นะครับท่านใดอยากถามอะไร คอมเมนต์มาครับผม แต่พ่อหมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะครับการดูดวงส่วนตัวเป็นการเปิดดวง นะครับ พ่อหมอไม่ได้รับเปิดดวงใครนะครับ เป็นการดูแบบราศี นะครับ ท่านที่มีคู่แล้วคู่รักใช่คู่แท้กับคุณหรือเปล่านี่ครับจิตใจของคุณ เป็นไปตามแบบแผนประเพณีไปเรื่อยๆ Wheel of Fortune นะครับทำตาม แบบแผน นะครับจะรักก็ได้ไม่รักก็ได้เขารักเราเราก็รักเขาถ้าเขาไม่รักเราเราก็จบกันเอายังไงก็ได้ชีวิตของคุณ นะครับความรักของคุณเป็นอย่างนี้ครับ จะเอายังไงก็ได้ รักก็ได้ไม่รักก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะครับ ช่วงนี้สบายสบาย โดนเจ็บปวดมาเยอะไงครับพ่อหมอบอก <laughs> นะครับเจ็บปวดมาเยอะพักฟื้นมาเยอะ จะเอายังไงก็ได้ มันชินชาไปแล้วนะครับด้านชาเฉยชา นะครับจิตใจคุณเป็นแบบนี้แต่มาดูครับว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร นะครับ บอกเลยครับ คนนี้คือคู่แท้ของคุณ นะครับท่านที่มีคู่แล้วที่อยู่กับคุณณตอนนี้ ชาวปีขาลคนนี้คือคู่แท้แต่จิตใจคุณจะเอายังไงก็ได้ ความรักของคุณจะเอายังไงก็ได้มันด้านชาไปแล้วที่รักจะเลิกกับเราก็เลิก ไม่ได้ห้ามใครนะครับจะเลิกจะไม่มีกิ๊กก็มี จะมีแล้วรู้แล้วจับได้ก็เฉยด้วยซ้ำ นะครับคุณจะเป็นอย่างนี้ครับชาวปีขาลจับได้ก็เฉย มีก็มี เราก็มีเหมือนกัน นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับพ่อหมอก็เดาเหตุการณ์ไปเรื่อยนะครับแต่ว่าจะ ตรงกับท่านหรือเปล่าพ่อหมอก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเฉยชาทำตามแบบแผนประเพณีสบายๆแต่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นพ่อหมอก็คาดเดาว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านจะเฉยชาแฟนจะมีกิ๊ก บางคนอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่า มันทำตามนิสัยของตัวเองนะครับเอาแต่อารมณ์ตัวเองก็ได้ จะมีอาจจะ โมโหของขึ้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าพ่อหมอก็เดาเหตุการณ์ว่าคุณจะเฉยชา สบายสบาย นะครับมีก็มี นะครับไม่ได้ง้ออะไรแต่ว่าคนเนี้ยใช่คู่คุณแน่นอน นะครับเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกออกมา ว่าคนคนนี้รักจริงนะครับ และมั่นใจในความรักของคุณ นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเขา มั่นใจเลยครับว่าคนนี้ คือคู่รักของคุณ นะครับและเขาพยายามอยู่ เพื่อจะขอคุณแต่งงานหรือว่า พยายามเปลี่ยนสถานะให้ดีขึ้น นะครับ เปลี่ยนสถานะให้ดีขึ้นนะครับ จากท่านที่แบบคบกันไปเรื่อยๆ ไม่เอาละ อยากจะแต่งงานแล้วนะครับคนคนนี้พยายามอยู่ พยายามเปลี่ยนสถานะให้ดีขึ้น และคุณจะสมหวังในความรักครับผม โอเคครับถูกใจกันไหมครับ แม่นไม่แม่นก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแต่พ่อหมอให้พี่เงินมาช่วยกำกับให้แล้ว ในเดือนพฤศจิกายนนี้คอยดูครับว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่า โอเคครับ ขอให้ชาวปีขาลพบกับความสุขในความรักแช่มชื่นมีความสุขมากที่สุด มากที่สุดนะครับพ่อหมอใช้คำนี้นะครับมากที่สุด นะครับใครๆก็อยากมีความสุขในด้านเรื่องความรักมากที่สุดนะครับไม่มีใครอยากทุกข์หรอกนะครับโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญครับ ยังมีคำทำนายมากมายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ